แล้วมันก็มาว่าแม่ บอกว่าไม่ให้ขายไปขายที่อื่น บอกไม่ให้ขายขาย100มาขาย80 บาท มา70 บาทขาย80บอกนั่นไม่มีสิทธิ์มานั่งนี้ที่ไม่ให้ขายแม่ก็เลยบอกคุณพ่อ มาว่า แล้วมันก็มาว่าแม่ บอกว่าไม่ให้ขายไปขายที่อื่น บอกไม่ให้ขายขาย100มาขาย80 บาท มา70 บาทขาย80บอกนั่นไม่มีสิทธิ์มานั่งนี้ที่ไม่ให้ขายแม่ก็เลยบอกคุณพ่อ มาว่า นั่นน่ะไม่ให้ขาย ที่เป็นพ่อ มือ10 นิ้วขายของได้ขายหวย แม่ก็พูดอย่างนั้นน่ะ บอกน่ะ
โดนทุกงวดเลยเหรอ
ทุกวันมันมาด่าแม่ทุกวัน
ทุกงวดทุกวันเลย
แม่ขายเช้ามาละแต่เช้า
ด่าหยาบคายเลยเหรอ
ไม่ให้ขายนี่รู้ไม่รู้ภาษาน่ะแม่ก็เลยบอกไม่ใช่พ่อ นั่นแหละอยากขายไปขายที่อื่นขาย100ขาย80ได้ไงอ้าวก็มา70 บาทก็มาขาย80อ่ะ บอกขายไม่ได้อย่างอ้าวก็เรื่องของเด็กแม่ก็ว่าอย่างเงี้ยจากเอกคนเนี้ยแม่รู้จักมันเคยฝากแม่ขายมะพร้าวขายอะไรมาก่อนเนี้ย
ก็คือรู้จักกันแหละ
รู้จักกัน
แต่มั่นใจว่าเรื่องนี้เกิดจากการที่เรา ขาย
หวย
ถูกกว่า
เขาขายแต่100เราขาย80ขายตัดหน้าเขาบอกไม่ได้ตัด
ก็เลยเป็นประเด็น
มันบอกเอาเรื่องมาบอกให้หลานหลานเนี่ยบอกแม่มึงไปด้วยพรุ่งนี้ กลัวแม่มีเรื่อง มันก็ไปกับแม่เช้าหลานไป ก็ไปนั่งขายหนูพอดีรถก็มา
จะมีเรื่องเป็นราวกัน
เรา กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะเขาเป็นทหารเราไม่เป็นประชาชนนะนุ เราขายหวย80เขาไม่ให้ขายเขาขาย100เขาด่าแม่ให้ไปขายที่อื่น จะให้ประชาชนอย่างแม่ทำยังไง
ผมเขามาเล่าให้ฟังว่าโดนจ่าคนเนี้ยด่าว่าไม่ให้ขายที่นี่ผมก็เลย คิดว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วผมก็เลยไปกับย่า กลัวเขาจะมาด่าผมด่าย่าผมอีกวันนั้นเจอกันพอดีครับผมก็เลยเข้าไปถามเขาว่าเมื่อวานว่าแม่ผมทำไม เขาก็กระโดดลงจากรถถอดเสื้อเฟี้ยงออกแล้วง้างหมัดครับผมก็เลยต้องป้องกันตัว ก็เกิดชุลมุนกันแล้วภรรยาเขาก็เข้ามาเอาหมวกกันน็อกฟาดผมครับ2 ครั้ง ผมรู้สึกว่าแขนหัก ผมก็เลย ลุงตอนนั้นลุงมาพอดีก็เลยบอกลุงว่าพาไปโรงพยาบาลหน่อย เพราะก็ไปโรงพยาบาลครับ ใส่เฝือก ตลอดมาเนี่ยครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปแจ้งความครับ ว่าผมรุมทำร้ายเขาแต่จริงๆคือผมชกต่อยกับเขาตัว
ว่า
แล้วภรรยาเขาก็เข้ามา รุมผม แต่เขามาบอกว่า พวกผมรุมทำร้ายครับ